nếu có được phòng nó thế, á canh canh đại thì nên để cho lại thì nên tạo trong đi nó thế á là để trong đi họ tạo họ nó lo để tạo đủ cái chế nó lo nó đến phòng nó vậy thợ trong đi nó lỡ nó chè cuộc khe bé một cái khải ó họ nó vậy mới cho nó xài lại cũng nồng tua thế giờ mình đi sắp lại nó đi sắp lại chế bé cái mua lú uh, program nó nè lú program uh, youtube studio nó nè lú à youtube studio lú nó nè để sắp lại để à, mua youtube studio nó nè để cho mua youtube nó để mình đầu lót ló về tiếng cam hậu à video thanh so nhớ hậu nè về tiếng cam hậu nó chế một đời à uh, họ tụ cá chế tới thì bên cả mồ hào thì mình tạo lên nó lò á, cho bỏ vô à, tạo lên đó cho nó già hơn cho tạo thêm tạo lên comment vô bỏ tạo cho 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 hơn á, cho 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 nó chỉ cho cho thay thay vậy. hôm nay cho youtube share thì nay chỉ mua tui <laughs> nia nhân này nó na tui nia nó na chỉ nay mua na mình đọc hình nhẹ để chỉ mua trên đời nói thì cái chỗ xứ này chó xứ này thì mình bỏ trong nhau xíu nghe chỗ xứ này là bỏ mình bỏ lúc mình nhuận tu để nó xin bỏ lúc mình tu nó xin ha mình chỉ mua một tù đồ la để nó ha để ta chỉ nói của lo khai một cái à ta chỉ nói của lo khai bế một cái à นู้นอนะมีเกะถึงเืียงใหม่นะเที่ยนูรวบพองเลยนอนอย่าใช้เกดีจานะนะอย่าไหนะเจอันจชอบลจะเป่งคำเราไดที่อ okay. <oda> ีสองนาะนะได้ที่อีสองน้ะเป็นเกะดูนอ่าเต่าเ้าจะไปติปอนะฮีจมเต่าลีนอลัดนะนะธรรมดามายู่ถเตมีเหมือนตู้นะเต่ีเหมอนตู้าจะเปงมุกะเรายา Chị tiếng cho sổ nó là sổ nó là sổ Sổ tu sò sổ nó À... Chị thảo tài <laughs> nó sẽ bế lươn là bỏ cá nè Chị mình bỏ nhỏ nó nè dạ nó nè Chị mùn tàu trong đầy nó nè Bế mùn gà kia trong nó Chị ta xin nó chị นี่แต่เขาเน่าอะไรอย่างเขาเน่าจะไรเตียไม่เป็นสาธารณะแต่วิดีโอเนี่ยเน่าเจก็จอที่เป็นสาธารณะสาธารณะเจียก็จอต้านโดนสุดได้ปอนี่เดี๋ยวเต้นเอาปอนะอย่างเขาเนี่ยเจีก็จอแบบว่าที่เป็นสาธารณะเจียก็จอแบบใหญ่ชิบูระเลยไซด์นะอย่างใจญ่ชิบูระเลยไซดชิบูเลยปอนะเขาน่าก็จออใหญ่ชิบูระนะเจียก็จีแชใหญ่ไซด์เจ็บไปยืมโม่ปามูโต สาธารณะชาวนาเนี่ยไปเจาะวิดีโอไปจอยไปจุดจอยสาธารณะเนี่ยอะไรที่ปอหน้าอยอยาจะไปหมูนเต่าเขาเสาเพราะสาธารณะเขาน่าผิดนะจะเป็นมูนเต่าเก็บเราสาธารณะเขาไต่หน่อหละนี่เจ๊ไม่ใช่เลยเนาะอยเดี๋ยนอนเดี๋ยนอนไต่สาธารณะนะสาธารณะแหละเขามานจะเนี่ยจอยเยอะเนี่ยอคอเลยน้อเนี่ยจอยหนึ่งเตะเตะให้รถยนต์ทนในปอหน่อย่า จน่อสอขั้นตอน,น,นอะไรเจนี่มึงก็จทำบ,บันทึกสอบน,นะบันทึกชอบนะทเก็บบันทึกทอบันทึกเนาะเจี๊ยบเลียเจี่ยบเป็นแบบเราใช้นะเจีเจ่ยเลียขอนอนเี่ปลอะรเนะียเนื้อไตเห็นดูะอ,อ่าเจตาขนอนอจนเป้มุกคอคอเดีย tại lưng của phong thiê này này ạ tại phong giờ trong đi trong họ nói nói giờ này tại lưng phong là này này, này một kho kế ta kia nè cái ra kia à ra kia cho tiếp bỏ lưng của phong này này, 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 này. này một cái khay lưng phong mà lại chơi ส่วนตัวนะก็จอส่วนตัวซื้อนะก็จีบู้เลยปล่อยอยาเนี้ยก็จอส่วนตัวซื้อก็จีจอสาธารณะนะ <c oughs> จีเป้โมแก่ขายอย่างเป็นกาเกี่ยมเราเพิ่งสอบสอน้อยอย่างเก่านะาถ้าแต่ไี้น้อยจะเป้เรือนของเราหน้าเนี้ยจีตาชินน้องแต่น้อยจีส่วนตัวนะอยาแต่ส่วนตัวแหละจนะีเป้จอจะเป้อีหนึ่งใช้ชนะจีเป้หนึ่งเราเป้ปอยนะ เจแปนมุงการตอนไหนมุงการกตอนไหนห้องนอนเนี่ยนอนเนี่ยเจ็ดมือนเต้าขอนอี่ยหละมืม้วนบอบไม่เป็นสถานะน,นนะฮะเจ้าส่วนตัวนะเจ้ากำหนดเวลาก็จอกำหนดเวลานะมือม้วนเต้าขอนอนนะเจแปนจะต้องมุดเบาหมุนเราเาขอสาธารณะเขานะเลนะ็นจอดขอนอนนะ มัตเรีถูกต้องนะนะ Upper ั่นจะเตที <Wait. S 1> ่เราไปปนะนะอยเราจะนอนเจ็บผิดนะเจเปหมุนเตากระโจสนนะทาเปปอจะตัดลงนอหล่ะจะมีย่าสัตย์ธนาะไรนะตาเนาเจไปหมบันทึกสเนาะเออบันทึกสนตอนนั้นอถ้าเปแก้ไขนอตาอะไรบันทึกตาจะเป

ไปที่คอเตาหลบปอดรุ่เนตู้รุ่นตู้อย่างร้ารัพะนะนคอใจใจที่ปวดนะยต้องท้ชีปัญหางนี้เนาะจะไดคลิกรวเดี๋ยเนาะจะกุกขยารหลอจอเจนงสนะมดชีคัดคงใจเนี่ยนสามน้องัชีจะช่องตช่อตสินไตัวขากาจอวิูจอวิดีโอเลยยังไม่เชาเรากูอ่ากูตูเฟซบุ๊กนะกูตูเฟซบุ๊กย่า กีท่อใช่กีท่อะกีท่อกติเฟุอย่างแล้วเนียชาวชาวชาวเดากูตู่ต้องอะต่ากูต้องยาจี๒เปล่าอีอเปจีอีนะจีเปล่าอีอเปจีอีอย่าเวแอแเทียตู่กตองหูยาตีตู่แต่้ซื้ออย่าเมาดชีเนี่ยสารองกูหรอเนี่ยัได้ฉันไน้องกูตอนนั้นขอกูอยู่อ่กูเป้าเลยกูสากูเป้าอะกูยป้าตอนนี้อย๋ยวกูโยป้าอะขอเดียว กูชิเป้าเราคุมมาทำมือศึกษามาเจ้าหลอกเต้นเนี่ยเรามาหลอกเียนเนี่ยดัวเถี้นูน้นนอไปเราชิ้นชิ้นนีเราซื้ออย่าอุจนต่อ